เพลงมาใครจะเอาลีลาตั้งแต่ต้นนี่ก็ไม่มีใครว่าเนอะ เอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยกองเชียร์สภาอุตสาหกรรมกองเชียร์แขนซ้ายห้ามยกขวาเนอะกองเชียร์ล้านลำลำลาบลำพูน กองเชียร์ลาบวาดำ กองเชียร์ลาบเครือข่ายกะเหรี่ยง เอากองเชียร์กองเชียร์ฟังนะกองเชียร์ไทยประมวลเฮา
ว้า
โอ เคสุดยอดของคนเตะ เออ อาตอนนี้กำลังนิ่งๆเนียนๆไปอยู่นะจ๊ะเนียนๆนิ่งๆอันเนียนๆนิ่งๆนะเจ้า ทีมที่เหลือนะเจ้าจิ๊บที่แจกไปห้ามทำใดๆทั้งสิ้นนะมันมันจะมาเสียเวลาตรงด้านหน้านะเจ้ามันแล้วสักเตือนเนาะเจ้า
เปิ้ลมีคะแนนกองเชียร์ก่อนฮะ
มีแต่เจ้า
มีถ้ามีนี่ผมพึ่งกันเรียงเลยนะเนี่ย
เจ้า
พอ พอเปิ้ลมาเป็นทีมเลยเนี่ย
อันนี้ก็ท้องว่าความพร้อมเพรียง
ทีมแขนซ้ายทีมแขนซ้าย ทีมลำลำละปูนทีมลำลำละปูนเออ ทีมลาบหวาดดำอยู่ไหนทีมลาบหวาดดำ
น้องเอ็ก น้องเอ็กเจ้าน้องเอ็กเจ้าเอ็ก
ครับ
เอ็กเจ้า
ครับ
อีพ่อตั้งหลังบอกว่าเอาเห็นน้ำเนยว่ะก็นี่อย่างหัว
เอียงครับ
โอ้ก็ขอทายผู้เห็นน้ำว่ะ
อ๋อ ผมได้ยินแค่เสียงพี่อยู่ไหน
ไปม้วนเท้า
เออ
เออแบบแผ่วอ่ะแผ่วอ่ะ
แขนซ้ายแขนซ้าย
แผ่วอ่ะแผ่วอ่ะเออเออแข่งละพูดปีนี้แผ่วอ่ะแผ่ว
แขนขวาอยู่ไหน
ตามแขนซ้ายไปเดี๋ยวนี้ เวลาผ่านไปแล้วสองนาที
ขอเสียงกองเชียร์ทีมอุตสาหกรรม
กองเชียร์ไปกองเชียร์มันนะเจ้าเชียร์ได้นะเจ้าเพื่อสร้างกำลังใจให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันนะเจ้าเชียร์ได้
เชียร์ได้เต้นได้นะครับ
เชียร์ได้ เชียร์ได้นะเจ้าเนาะ
ระหว่างนี้ก็ออกลีลากันได้เรื่อยๆนะครับ
เจ้า เออเจ้า เอออันไหนก็เต้นเอาอย่าเต้นเนาะบอกน้องน้อยเนาะให้เต้นไม่เอาเต้นก็พอเลยเข้าใจวันนี้มันมาเต้น
เฮ้ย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 
เอาเต้นก็พอเนาะ
เฮ้ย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  ของทีมอุตสาหกรรมนี่เขียงใหม่มากไม่ทราบว่าเป็นมือใหม่ในการลาบหรือเปล่าครับ มือใหม่มือใหม่ครับวันนี้มือใหม่ครับ มือใหม่ของตนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชะชะชะเฮ้ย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 
สามนาทีผ่านไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพลงกำลังมันครับเพลงกำลัง น เชื่อ กองเชียร์อย่ายอมแพ้ครับกองเชียร์ แขนซ้ายอย่ายอมแพ้กะเหรี่ยงแขนซ้าย ลาบลำลำ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วกรุณาอย่าแผ่ว
อุตสาหกรรมก็เต้นกันไปครับ
ผ่านไปแล้วห้านาที
ลีลามาลีลามา
อ่ะหยุดหยุด
ยกมีดครับยกมีดยกมีด
หยุด หยุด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 พี่หยุดหยุด อ่ะหยุดหยุดแม่หยุดหยุดอ่ะเต้นเต้น